เสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์ นำพาท่านผู้ชมแฟนเพจครับ เดินทางเลาะเบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง เมื่อนี้นำท่านผู้ชมครับเดินทางมาที่ รอยต่อของจังหวัดกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดครับ ซึ่งก็มีท้องที่ ชุมชนที่น่าสนใจ ที่อยากนำเอาเรื่องเล่าความเป็นไปเป็นมาของเพิ่นนะครับมาเว้ามาเล่า สู่พี่สู่น้องท่านผู้ชมพร้อมกับบริบทบ้านบริบทเมืองสองฝากฝั่งทางครับ สถานที่มองว่านี่ก็คือ อำเภอร่องคำครับพี่น้องซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์ แยกตัวออกมาตั้งเป็นกิ่งอำเภอ เมื่อปีพ.ศ. 2516 ตามประวัติความเป็นมาของอำเภอร่องคำเนี่ยครับเพิ่นว่า เมื่อประมาณปี พุทธศักราช 2336 ในสมัยสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ได้มีราษฎรกลุ่มหนึ่งครับเพิ่นได้อพยพครอบครัว มาจากพุละทั้งจังหวัดอุบลราชธานีครับ ได้เข้ามาตั้งหลักปักฐาน สร้างถิ่นที่อยู่อาศัย นะครับ อยู่ทางฝั่งด้านทิศตะวันตกของลำห้วยทราย เมื่อเข้ามาแล้วเพิ่นก็ได้จับจองพื้นที่ ซึ่งเป็นบริเวณป่าไผ่ครับ ก็โดยการหักล้างถางพง สร้างที่อยู่อาศัยขึ้น สร้างที่ทำกินขึ้นนะครับเนื่องจากว่า บริเวณแถบถิ่นแถวนั้น มีร่องน้ำไหลซึม เรียกว่าแหล่งน้ำซึมน้ำซับ นั่นแหละครับ ชาวบ้านก็จังได้เอิ้น นะครับบริเวณแถวนั้นว่าร่องคำหรือว่าหอมคำ จนกลายมาเป็นชื่อบ้านนามเมือง อำเภอร่องคำ เดิมชื่อบ้านกุดลิง หมู่บ้านเดิมตั้งอยู่ริมห้วยทรายซึ่งมีกุดอยู่กุดหนึ่ง มีลิงอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านเอิ้นว่ากุดลิงและกะได้กลายมาเป็นชื่อหมู่บ้าน ต่อมามีพลเมืองหนาแน่นมากขึ้นก็จังได้ขยายหมู่บ้านออกไป ทางฝั่งด้านทิศเหนือเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งราษฎรกะอพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือนมากขึ้นเรื่อยๆการติดต่อราชการกับทางเขตอำเภอกมลาไสยกะ ยากลำบากเพราะว่าท้องถิ่นอยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอการคมนาคมกะบ่อำนวยเพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าว กระทรวงมหาดไทยเพิ่นกะจังประกาศตั้งเป็นกิ่งอำเภอร่องคำขึ้น เมื่อวันที่1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2516 ซึ่งในตอนนั้นมีเขตการปกครองอยู่นำกัน2ตำบล ก็คือตำบลร่องคำและกะตำบลสามัคคี โดยตั้งที่ว่าการกิ่งอำเภออยู่ที่ตำบลร่องคำ ให้ขึ้นอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2536 ร่องคำก็ได้รับ การแต่งตั้งขึ้นเป็นอำเภอร่องคำโดยสมบูรณ์ครับ อำเภอร่องคำ ตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้ของจังหวัด มีอาณาเขตติดต่อกับบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงก็คือ ฝั่งด้านทิศเหนือ ติดกับอำเภอกมลาไสย ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับอำเภอ เชียงขวัญและก็อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด ฝั่งด้านตะวันตก ติดกับอำเภอกมลาไสย ร่องคำแบ่งเขตการปกครองพื้นที่ ออกเป็น3ตำบล40หมู่บ้านครับในปัจจุบัน ก็คือตำบลร่องคำมี13หมู่บ้าน ตำบลสามัคคีมี15หมู่บ้าน ตำบลเล่าอ้อยมี12หมู่บ้าน ใต้สุดกาฬสินธุ์ดินแดนพระเก่ง กองเสงคูบ้าน เบ่งบานประชาธิปไตย คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอร่องคำครับ มื้อนี้ เช้าๆนะครับได้พามาเลาะเบิ่งบริบทบ้านบริบทเมือง สองฝักฝั่งทางของ ร่องคำครับ เบิ่งเขตเศรษฐกิจเบิ่ง ความเป็นอยู่ของพี่ของน้องในชุมชน ครับได้เห็นบริบทบ้านบริบทเมือง ได้หูความเป็นไปเป็นมาของ อำเภอร่องคำแล้วกะ สิได้อำลาพาจากครับไว้พอกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ